วิธีเพิ่มเสียงเพลงบนแอป CapCut นะคะทุกคนเมื่อเราโหลดคลิปเข้ามาแล้ว อันนี้จะเป็นคลิปต่อจากที่สอนเมื่อวันก่อนนะคะทุกคนเมื่อเรามาอยู่หน้านี้นะคะ ให้สังเกตดูแถบเมนูด้านล่างนะ มันจะมีคำว่าระบบเสียงนะคะ เราจิ้มเข้าไปเลย จากนั้นนะคะมาดูตัวแรกนะคะคำว่าเสียงตัวนี้นะคะ เราอยากได้เสียงเพลงเนาะเรากดเข้าไปค่ะคำว่าเสียงนะ ทีนี้นะคะเขาก็จะมีเสียงเพลงให้กับเรานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงเพลงที่อยู่บนแอป CapCut เนาะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบเสียงเพลงแบบไหนอันนี้ก็จะมีทั้งเสียงเพลงที่ อยู่บน TikTok ด้วยสังเกตดูนะคะว่าตอนนี้ก็คือ CapCut มันเชื่อมต่อกับ TikTok ใช่ไหมคะ อย่างด้านบนนะคะแถบเมนูเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์เป็น TikTok ก็คือเสียงเพลงที่เรามีการเพิ่มเป็นรายการโปรดบน TikTok เนาะมันก็จะเชื่อมมาที่ CapCut อันนี้ข้อดีมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวปุ่มที่ 2 อันนี้เป็นรูปกระดาษตัวนี้นะคะ ก็คือ เป็นเสียงเพลงที่อย่างตัวแรกก็คือแยกออกแล้วหมายถึงว่าเป็นเสียงเพลงที่เราจากเครื่องเราแบบนี้ค่ะ แล้วเราเอาเข้ามาใช้แล้วก็ทำการแยกเสียงเพลงออกแล้วจากคลิปวิดีโอแบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะมีแยกอย่างของแม่ซูน่าก็คือมีแยกไว้คือสองเสียงเพลงแบบนี้ จากอุปกรณ์นะคะ ก็คือหมายถึงอย่างเช่นเสียงที่เป็นเสียงที่เรา